Give me whiskey, I'm gonna drink it. Bait my hook, I'm gonna sink it. You double dare me, I'll always take it. Ask me to dance, I'll sure enough shake it. If you think I'm teasing, well, hardly don't send the invitation if you don't wanna party. Little Wayne.
ค่ะในเวลานี้นะคะทุกท่านก็สามารถที่จะรับน้ำและขนมได้นะคะจาก ทางวิทย
ทุกท่านจะได้เห็นตามนะครับที่เรานำครูวินัยนะครับในงานในพระราชทานนะครับเพื่ออวยพรให้ครูวินัยมีสิริมงคลและสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปครับผม
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ
แหมวันนี้เห็นท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณ
อาจารย์วินัยนะคะในชุดไทยแล้วต้องบอกเลยว่าหล่อเหลาอย่างกับพระเอกในละครย้อนยุคเลยนะคะ
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากมาก
สละมาดคุณครูสายโหดนะคะที่ดุเข้มในห้องเรียนวันนี้เหลือแต่ความ smart เท่ๆนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ใครเห็นก็ต้องยอมรับในความ smart และมีเสน่ห์แบบไม่เหลือเขาความโหดเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆขอบใจจ้า
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านอาจารย์วินัยอีกครั้งค่ะ
นครปฐม ก็เห็น message แล้วล่ะแต่แต่ไม่ได้เปิดอ่านเพราะว่าอยู่บนเวทีนะกำลังกำลังกำลังบรรยายเป็นครูที่มีความรักครู
ขอบคุณมากครับท่าน
ความสุขตลอดไปนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับน้องใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
มอบของที่ระลึก
ขอบคุณมากครับท่านผอ
อะไรที่เราทำผิดพลาดต่อกันหรือว่าได้ทำอะไรให้ไว้
ไม่เคยมีครับ
มีสิ
ไม่เคยมีครับผอครับ ครับผม
เนาะก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะแล้วก็ขอให้ ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยเป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุด
ขอให้พอเป็นสาวสองพัน
นี่แหละค่ะคือความเป็น
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลาน
วิทยาลัยสารพัดช่างแพร่นะคะ เราก็จะมี
ขอให้ขอให้ผอเป็นสาวสองพันปีตลอดไปครับ
ความอบอุ่นมีความรักความอบอุ่น แล้วก็เป็นครอบครัวให้กันและกันนะคะ
เอาเอา
ครับผม
เนาะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ตามประเพณีทั้งทั้งเหนือและภาคกลางเนาะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
กิจการนักเรียนนักศึกษาร่วมแสดงความยินดีและก็รดน้ำแสดงความมุทิตาจิตกับคุณครูวินัยด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองสำริดงามทรง ครูทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราขอเชิญคณะคุณครูนะคะ บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ ขอเชิญพี่น้องสารพัดช่างแพร่ทุกท่านที่จะขึ้นด้านบนเวทีเพื่อรดน้ำแสดงทุกท่านเลยนะคะ
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันรดน้ำแสดงความมุทิตาจิตด้านบนเวทีเลยครับ
ค่ะด้านบนเวทีเลยค่ะ แล้วก็แขก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ยังไม่ได้รดน้ำด้วยนะคะ ค่ะ ขอเชิญคุณครูค่ะ และบุคลากรทุกท่านด้วยนะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ที่ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ ขอเชิญด้านบนเวทีในเวลานี้ได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอัน อบอุ่นนะคะ ที่วิทยาลัยสารพัดช่างแพร่นะคะ ตั้งใจจัดขึ้นให้กับคุณครูวินัยจันทร์สว่าง
ครับผมตั้งแต่คุณครูวินัยนะครับมาทำงานที่สารพัดช่างแพร่เรา
ค่ะ ค่ะ เป็นเวลาทั้งสิ้นเท่าไหร่คะครู
เป็นเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบ ปี
ค่ะ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะ ที่จะทำให้ท่านเป็นเหมือนพ่อแล้วก็เป็นผู้ผู้ใหญ่คนหนึ่งในวิทยาลัยนะคะ
และท่านยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะคุณครูของเรานะครับในการสั่งสอนลูกศิษย์นะครับได้รู้สึกใจนะครับแล้วก็
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
มีความภูมิใจนะครับที่ทำงานตลอดระยะยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ปีจนเกษียณอายุราชการเป็นภาคภูมิใจนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ท่านก็ได้ทำงานรับใช้ชาตินะคะ รับราชการจนวันสุดท้ายนะคะ ในเส้นทางของการเป็นข้าราชการนะคะ เชื่อว่าพี่น้องสารพัดช่างแพร่ทุกท่านนะคะ จะเห็นความเป็นครูมากๆนะคะ ในตัวของท่านอาจารย์วินัยจันทร์สว่างนะคะ เพราะว่าท่านจะสั่งสอนนักเรียนลูกศิษย์นะคะ ให้ใฝ่รู้ คู่คุณธรรมนะคะ
ใช่
ใจ ใจขอบใจ
และวันนี้ก็จะเป็นภาพที่ซึ้งใจนะครับของคณะครูและบุคลากรที่สารพัดช่างแพร่เรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะแสดงความยินดีในโอกาสนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะไม่คิดถึงคุณครูวินัยนะครับและ
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าเตรียม ทิชชู่ไว้หรือยังคะ
น้องน้อง
ใช่ น่าจะร้องไห้กันเยอะอยู่
เออเช่นกันเช่นกันน้องสาวขอให้สวย
ค่ะ ต้องมีคนเสียน้ำตาบ้างนะคะวันนี้
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ท่านอาจารย์วินัยนะคะก็เป็นเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งนะคะเคยบอกท่านอาจารย์วินัยก็เคยบอก
ครับ ครับ ขอให้ธุรกิจและการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ดิฉันว่า พี่ก็เป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งนะแต่พ่อคนนี้ก็จะดื้อหน่อยอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ อย่าเมานะคืนนะ
เรารับพี่แก้มก่อนเมาไม่ได้
เออ
ก็เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจจริงๆนะคะในวันนี้
ติดแล้วใช่ไหมสอบติดแล้ว เออ ขอบคุณอยู่เย็นเป็นสุข จ้าจ้าเออ เออขอให้น้องสาวยุคนนี้ สวยสวยเป็นสาวอย่างนี้แหละ จ้าขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขจ้าสุขภาพแข็งแรงเช่นกัน
นี่แหละค่ะเป็นเหมือน
เหมือนกันครับจ้า
พ่อใหญ่นะคะของวิทยาลัยสารพัดช่างแพร่
โอ้น่ารักจริงๆเราก็ได้ไปจ่ายกับข้าว
นะคะ แต่ถึงแม้ว่าท่านจะเกษียณไปแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านก็ยังเป็น
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอให้สมหวังทุกการนะแม็กนะอดทนนะลูก
ครอบครัวเดียวกันกับสารพัดช่างแพร่อยู่นะคะ
คนนครสวรรค์ต้องอดทน
ท่านก็ยังแวะเวียนมาหาเราเสมอนะคะ
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณโจ ช่วยดูแลเด็กนะครับ
ในที่นี้นะคะเชื่อว่าล้วนเป็นมีแต่คนที่รักท่านอาจารย์นะคะเพราะว่าท่านก็เป็นทั้ง
อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวย น้องหน่อยที่น่ารัก
เพื่อนเป็นทั้งพ่อเป็น พี่เป็นที่ปรึกษานะคะให้กับพวกเราทุกคนนะคะ
ขอบใจมากๆเลยนะครับเนี่ยขอ อย่างละหน่อย
ก็เลยทำให้เกิดเป็นบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นอย่างที่เราได้เห็นนี่แหละค่ะ
เออมึงเลิกดุพี่ได้แล้วไม่มีใครมึงดุเลย สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนขอบใจมาก นี่เอ้ยน้องพรสุขภาพแข็งแรงเออจ้าจ้าเออจ้า ดาวครับขอบคุณมากครับเช่นกันครับเช่นครับคุณดาวเช่นกันครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ น้องเอ๋หวังอะไรขอให้สมหวังนะสอบติดแน่ครับแม่สอบติดแน่แน่ เอ้เสือ
ขอให้มีความสุขในหลังเกษียณนะครับ
เออ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
เออเออขอให้ไล่กล้วย
ครับผม
เจริญหน้าที่ในการงานได้สองขั้นทุกปี
ครับ ครับผม
สอบให้ติดสอบให้ติดสอบให้ติดดีแล้วสอบให้ติด สมหวังทุกประการ ที่ได้ย้ายกลับมาบ้านบ่อยๆได้สำคัญทุกปี
สุขภาพแข็งแรงพักผ่อน เดี๋ยวจะโอกาสจะไปเที่ยวอีก